สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงครับเตยนะครับ
คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะฮะวันนี้คุยข่าวบันเทิงฮะประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก นะครับกุมภาพันธ์
ค่ะ
นะฮะวันนี้เรามีข่าวในวงการบันเทิงเนี่ยมาอัปเดตกันเหมือนเดิมอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวของคุณณเดชน์คูกิมิยะ
ใช่แล้วค่ะ
คุณแคนดี้แล้วก็คุณบานเย็นรากแก่นนะครับแล้วก็คุณเดบบี้บาซูนะครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าเราขอเริ่มงานแรกกันที่ฉลองอาภาพบรรยากาศงานฉลอง สิบ ปีไทยแอร์เอเชียนั่นเองค่ะ ที่เรียกได้ว่างานนี้เนี่ยได้หนุ่มณเดชน์คูกิมิยะของเรามาเซอร์ไพรส์ครบรอบ สี่ ปีแห่งความสุข ร่วมกับคนไทยของสายการบินไทยแอร์เอเชียที่ท่าอากาศยานดอนเมืองนั่นเองค่ะและ
ครับ
ในโอกาสที่ครบรอบ สิบ ปีนี้ก็มีการเปิดตัวโปรโมชั่นการสายการบินสุดประหยัดที่ทุกคนรอคอยนะ จองตั๋วเที่ยวบินวันนี้ถึงสอง
อืม
มีนาคมนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอร์เอเชีย ดอท คอม นั่นเองค่ะ
ครับ
และภายในงานนี้ค่ะ เรามีโอกาสได้เจอตัวหนุ่มณเดชน์ค่ะ ต้องขออัปเดตกันหน่อยว่า มีข่าวมาว่าสาวคิมเบอร์รี่เนี่ยค่ะที่เป็นนางแบบแล้วก็มีข่าวกับหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะเนี่ย
อืม อ่าครับ
จะมาเป็นเด็กในสังกัดของพี่เอสุภชัยเนี่ยอันนี้เนี่ยจริงไหมคะแล้วก็ความสัมพันธ์กับคิมเบอร์รี่เนี่ยมีโอกาสที่จะพัฒนาไหม
ครับ อืม
รวมไปถึงล่าสุดนี้ได้รางวัลดารานำชายสุพรรณหงษ์เนี่ยรู้สึกยังไง่บ้างคะแล้วก็เขาบอกว่าที่เล่นภาพยนตร์คู่กับสาวริชชี่ไป
ใช อืม อืม
ณเดชน์เนี่ยเป็นป๋าดันแต่ว่าดันยังไงก็ดันไม่ขึ้นเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะรวมไปถึงมีข่าวว่าณเดชน์เนี่ยแอบเล่น
ครับ เออ
ไอ จี กลัวแฟนคลับเนี่ยน้อยใจไหมเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ครับ ครับ
ครับเป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกันไม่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 ทราบเหมือนกันนี่ต้องไปถามพี่เอแล้วกันครับผมแต่คิดว่าไม่น่าใช่ครับผมเมื่อวานได้มีโอกาสไปรับรางวัลสุพรรณหงส์ครับผมก็ดีใจครับดีใจตั้งแต่ได้มีชื่อเข้าชิงแล้วครับผมก็ขอบคุณ คณะกรรมการด้วยแล้วก็ขอบคุณแฟนสำหรับรางวัล Popular Vote ด้วยครับผมก็ดีใจครับถือว่าเป็นรางวัลแรกสำหรับภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตเลยคู่กรรมครับผมก็จริงๆรางวัลนี้ก็อยากจะมอบให้กับ ทีมงาน เอ็ม สามสิบเก้า ด้วยนะครับผมแล้วก็นางเอกของผมด้วยน้องลิชชี่ด้วยก็จริงๆก็มอบให้กับนักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนด้วยกันเพราะว่าถือว่าถ้าไม่ได้มี บทประพันธ์จากคุณโทเมนตรีหรือว่าไม่ได้มี แรงผลักดันมาจากทาง เอ็ม สามสิบเก้า เนี่ยอันนี้ผมก็คงไม่ได้รางวัลนี้เหมือนกันใช่สวยขึ้นนะน้องลิชชี่สวยขึ้นนะตอนนี้นะฮะก็แบบว่าน้องก็แบบว่าเริ่มเริ่มแบบว่าเข้าใจเข้าใจอะไรหลายอย่างมากขึ้นก็มันเป็นเรื่องของเวลานะประสบการณ์ด้วยส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยน้องก็ค่อยๆเริ่มพัฒนาตัวเองเรียน acting อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆก็โดนทุกคนนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับช่วยๆกันไปฮะนะพึ่งเดินเสือพึ่งป่าครับผมช่วยๆกันน้องๆน่ารัก อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับผมอ่าผมก็ ไม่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 ได้อยากแบบว่าเล่นแบบว่าลงรูปตัวเองหรือว่าอะไรเงี้ยฮะใช่ก็มีของแม่แล้วนะพี่เออนี่ก็ได้ดูทั้งวันนะ เออของแม่แบบว่าอัปเดตตลอดทั้งวันเลย
ค่ะส่วนเรื่องที่ว่าสาวคิมเบอร์รี่ที่เป็นนางแบบเนี่ยจะมาอยู่ในสังกัดของพี่เอศุภชัยเนี่ยค่ะหนุ่มณเดชน์เขาแก้ข่าวเลยว่าอันนี้เนี่ยไม่ทราบจริงๆแล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นค่ะส่วนที่ได้รับรางวัลดารานำชายสุพรรณหงส์เขาบอกว่าดีใจตั้งแต่มีชื่อเข้าชิงแล้วก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการดีใจแล้วก็ถือว่าเป็นรางวัลเกี่ยวกับภาพยนตร์เป็นรางวัลแรกด้วยนั่นเองค่ะส่วนเรื่องที่ว่าเป็นป่าดันให้สาวริชชี่แต่ว่าดันไม่ขึ้นเขาบอกไม่เป็นไรถือว่าช่วยๆกันไปนั่นเองค่ะส่วนที่เล่น
ครับ อืม ครับ เนาะอืม ครับ อืม ครับ
ไอ จี เนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้กลัวน้อยขับน้อยแฟนคลับเนี่ยน้อยใจนะที่แอบเล่นเนี่ยเพราะว่าเขาเล่นเนี่ยคือไม่ได้อยากลงรูปตัวเองแค่อยากแบบโพสต์รูปนู่นนั่นนี่แบบขำๆมากกว่า
อืม อ๋อคือว่า ตามเช็คประมาณว่าตามเช็คเรตติ้งเออว่า
ประมาณนั้นใช่แล้วค่ะ
ถ้าจะใครอยากตามเนี่ยไปตามที่คุณแม่แก้วเขาดีกว่า
ถูกต้องเพราะว่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่แบบไม่ได้เล่นเองอ่ะเพราะว่าคุณแม่แก้วเนี่ยโพสต์ทั้งวันโพสต์อยู่แล้วใช่
<laughs> เออ โอ้โห เยอะมากคุณพ่อคุณแม่แก้วโพสเยอะมากถ้าใครไปตามเนี่ยไปตามคุณแม่แก้วดีกว่า
ใช่แล้วเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยไออันที่เล่นเนี่ยคือไม่ได้ตั้งใจจะลงรูปตัวเองอย่างที่บอกไปแบบเอ้ยอาจจะโพสต์นู่นโพสต์นี่ขำๆไปค่ะ
เออ เอ อ ครับประมาณนั้นนะครับมากันที่อีกหนึ่งคู่แม่ลูกกันดีกว่าครับคุณบานเย็นรากแก่นแล้วก็คุณแคนดี้รากแก่นนะครับเจอทั้งคู่ครับเลยต้องอัปเดตหน่อยผลงานของลูกสาวนะกับผลงานซิงเกิลใหม่ล่าสุดชื่อเพลงว่าฉันช่วยตัวเองได้เพลงนี้นะฮะ feedback เป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็หลายๆคนว่าหลังจากที่ดู เอ็ม วี แล้วรู้สึกว่ามันค่อนข้างวาบหวิว
อืม
ทั้งคุณบานเย็นและคุณแคนดี้เนี่ยรู้สึกอย่างไรนะครับรวมไปถึงอยากให้คุณแม่เนี่ยพูดถึงงานของลูกสาวหน่อยว่าคุณแม่เนี่ยรู้สึกอย่างไรไปติดตามกันครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ผลงานทั้งหมดที่ทำก็ทำทำด้วยตัวเองทำแล้วก็ ตอนนี้ทำอยู่คืออีสานป๊อปร็อกนะคะกับ เอ็ม วี ล่าสุดที่ที่ปล่อยออกมากระแสก็ดีก็ คนก็พูดถึงค่ะ ก็ค่อนข้างดีใจนะคะที่ มีคนสนใจกับสิ่งเล็กๆที่เราทำนะคะแล้วก็เราตั้งใจทำจริงๆแล้วก็มีคนเห็นอ่ะมันต้องดีใจอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ค่ายใหญ่เราไม่ได้อะไรเลยเราเป็นศิลปินตัวเล็กๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะก็อย่างน้อยที่สุดคือก่อนหน้านี้มันจะแรงกว่านี้ด้วยแต่คุณแม่เนี่ยช่วยดูช่วยสกรีนให้ทั้งหมดนะคะก็เลยออกมาบอกก็ถามว่ากลัวไหมกลัวค่ะสังคมไทยยังเป็นสังคมที่ อยู่ภายใต้ความสวยงามตรงนี้อยู่นะคะเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของอารยธรรมแต่สิ่งที่เราทำมาก็เลยต้อง ไม่ให้เหนือกว่าอารยธรรมเหล่านี้มากเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อก็ลูกตัดสินใจนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ก็ให้ลูกสาวเป็นผู้จัดการค่ะทางทางด้านทุกอย่างแม่ก็ต้องปรึกษาเพราะว่า ถ้าจะให้สมัยใหม่มาร่วมกับสมัยเก่านะคะแม่เป็นผู้อนุรักษ์ลูกก็เป็นผู้จะส่งเสริมให้ มาผสมผสานจะได้ พัฒนาคือประยุกต์ไปเรื่อยๆอะค่ะแบบว่าเราไม่หยุดนิ่งส่วน ศิลปวัฒนธรรมของเก่าแก่ดั้งเดิมเราก็อนุรักษ์เราจะไม่ทิ้งนะคะของดีแล้วของสวยงามแล้วเราจะอนุรักษ์เอาไว้ตลอดไปแล้วชั่วลูกชั่วหลานด้วยนะคะจะคอยสอนคอยนั่นอาจจะเปิดคอร์สแล้วก็ให้ลูกหลานคนที่คนไหนที่สนใจอยากอนุรักษ์วัฒนธรรมตอนนี้ก็จะสอนให้นะคะ
ก็เพลงนี้ฮะฉันช่วยตัวเองได้เนี่ยนะฮะก็กระแสค่อนข้างดี
ค่ะ
มากๆนะส่วนเรื่องของ เอ็ม วี เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระแสมันค่อนข้างแรงด้วยอยู่แล้วแต่ว่าถ้าดูจริงๆแล้วมันก็อาจจะมีความเซ็กซี่มากแต่ก็ไม่ถึงกับว่าโป๊เปลือย
อืม
อนาจารอะไรขนาดนั้นนะส่วนคุณคุณบานเย็นรากแก่นเนี่ยก็บอกว่าผลงานของลูกสาวเนี่ยเขาบอกว่าก็แล้วแต่เขาตัดสินใจดีกว่าอย่างที่บอกไปก็ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ก็ให้ลูกดูแลก็คือเขาก็คุณคุณแคนดี้ก็โตระดับหนึ่งแล้วก็มีโอกาสที่ตัดสินใจได้คือถ้าลูกสาวตัดสินใจแบบไหนก็ยอมรับแบบนั้นดีกว่านะครับอืม
ใช่แล้วค่ะ อืม ค่ะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายค่ะกับข่าวของสาวเดบบี้บาซูค่ะ นานๆจะมีโอกาสเจอตัวสักทีต้องขออัปเดตเลยค่ะว่าวงบาซูเนี่ยจะมีโอกาสกลับมารวมตัวกันอีกไหม
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงมันมีข่าวออกมาว่าเฮียฮ้อเนี่ยจะจัดคอนเสิร์ตใหญ่ให้บาซูเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงไหมคะ แล้วก็กับสัญญา
อืม
อาร์ เอส เนี่ยตอนนี้เนี่ยยังมีอยู่ไหมรวมไปถึงความรักเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ครับ
โอกาสจะกลับมารวมกันคุยกันอยู่นะคะ ก็ยังอยากจะทำเพลงออกมาให้แฟนๆ ได้ฟังกันนะคะ ช่วงนี้ก็ยังยังอยู่ใน process ที่แบบว่าคุยกันอยู่ค่ะ เพราะว่าทำกันไปหลายรอบแล้ว แต่ว่ามันยังไม่เจอเพลงที่มันลงตัว ถ้าทำก็คงจะต้องอยู่กับ อาร์ เอส เหมือนเดิมนะคะ เพราะก็ปรึกษากับพี่ๆ โปรดิวเซอร์แล้วก็พี่ๆ ผู้ใหญ่แล้วก็ทางผู้ใหญ่ของ อาร์ เอส อยู่ด้วยค่ะ แฟนคลับก็น่ารักทุกคนเลยค่ะ ให้กำลังใจอย่างดีทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ไม่เคยที่จะขาดหายเลยนะคะ ถึงว่าเราอาจจะห่างหายกันไม่นานพอสมควร ก็อันนี้ยังไม่ทราบเลยนะคะ เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้อัปเดตกันเรื่องนี้เลย จริงๆ เท่าที่คุยกับทางผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็คือก็อยากจะจัดนะคะ เพียงแต่ว่าเราคงต้องรอจังหวะที่มันลงตัวสำหรับทั้งทางค่ายด้วย แล้วก็ทางพวกเราด้วยค่ะ เพราะเราก็เพิ่งขึ้นกันไปสองรอบ ก็ล่าสุดที่คุยกันก็คุยกันเป็นเรื่องของงานเพลงมากกว่านะคะ งานเพลงก็คือทางผู้ใหญ่ก็ปล่อยให้เป็นการตัดสินใจของพวกเรา ก็คือให้ไปคุยกับพี่ๆโปรดิวเซอร์แล้วเอามานำเสนอทางค่ายค่ะ ก็อยากจะขึ้นนะคะ ก็อยากจะมีคอนเสิร์ตเป็นของบาซูที่เราจะสามารถที่จะแสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่ แล้วก็เอาเพลงเก่าๆเนี่ยมามอบให้กับแฟนๆที่ ติดตามเรามานานมากๆเลย มุมมองแตกต่างกันไหมก็มีบ้างค่ะ เพราะว่าในด้านของความครีเอทีฟและในแนวดนตรีนะคะ พี่กำปั้นเขาก็จะมีมุมมองของเขา เขาก็จะชอบไปทางด้านอินเตอร์เกาหลี พี่โจอี้ก็จะไปทางเรเก้ส่วนเดบี้ก็จะชอบเป็นแนว underground เป็น house ใช่ เดบี้ว่ามันน่าจะสนุกนะคะ เพราะแต่ละคนก็จะมี input แล้วก็มีมุมมองที่ต่างกัน ซึ่งพอมารวมกันเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่ลงตัวได้ แล้วถ้าหากว่าอย่างนี้เราก็จะได้ได้กลิ่นไอของความเป็นหลาย ๆ รูปแบบ ค่ะตอนนี้ค่ะเป็นสัญญาใจมากกว่านะคะก็ทำงานด้วยกันมานานก็เป็นสัญญาใจไปแทนค่ะ
ค่ะก็อย่างที่สาวเดบบี้เธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในกระบวนการที่ทำเพลงอยู่นั่นเองค่ะแต่ว่ายังไม่ลงตัวรับรองว่าถ้าเพลงเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยปล่อยออกมาให้ฟังแน่นอนค่ะส่วนเรื่องที่ว่าเฮียฮอเนี่ยจะจัดคอนเสิร์ตใหญ่ให้เขาบอกเลยว่านี่ยังไม่ทราบเหมือนกันไงยังไม่ได้อัปเดตกันแต่ว่าถ้าผู้ใหญ่เนี่ยอยากให้มีคอนเสิร์ตจริงๆเนี่ยก็ต้องรอจังหวะที่มันลงตัวนั่นเองส่วนสัญญากับทาง
ครับ อืม ครับ
อาร์ เอส เนี่ยตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะมีแต่สัญญาใจค่ะพี่เต้ยค่ะ
โอ้โห น่าจะหมดไปแบบว่าอะไรสักระยะนึงแล้วนะสำหรับบาซู
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้ว
นะก็รอติดตามปีนี้อาจจะมีอะไรคอนเสิร์ตดีๆจากทาง
อืม
อาร์ เอส ให้ได้ดูกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันรอติดตามแล้วกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้พักเบรกสักครู่หนึ่งครับ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
กลับมาพบกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะครับในเบรกที่สองนะฮะเบรกนี้มาเริ่มกันที่งานแรกกันดีกว่าครับสำหรับรอบสื่อนะฮะก็ภาพยนตร์
ค่ะ
Love Coming นะฮะเรื่องนี้ได้คุณบอลวิทยวัฒน์นะครับหรือว่าคุณบอล Season Change นะฮะเป็นโปรดิวเซอร์นะฮะเรียกว่าเป็นการควบคุมการผลิตนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือได้ดาราเนี่ยนักแสดงหน้าใหม่ล้วนๆเลยนะฮะก็เรื่องราวเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของเกี่ยวกับสาวที่ชอบจิ้นนะฮะสาววายที่ชอบให้ผู้ชายเนี่ยมาจิ้นกันเองเออก็คือว่าเป็นหนังอีกหนึ่งทางเลือก
อืม ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
ที่อยากให้หลายๆคนลองไปพิสูจน์กันดูนะครับ Love Coming นะครับอ่ะเจอหนุ่มบอลวิทยวัฒน์ทั้งทีนะฮะแต่ว่าเขาไม่ได้มาคนเดียวฮะเขามากับภรรยาสาวสวยด้วยนะฮะต้องเรียกว่าคู่นี้เป็นเรียกว่าเป็นคุณพ่อว่าที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะครับสำหรับคุณบอลวิทยวัฒน์แล้วก็คุณแนนนะฮะก็อัปเดตนิดนึงอัปเดตอายุครรภ์นิดนึงนะตอนนี้เนี่ยอายุครรภ์เนี่ยเท่าไหร่แล้วนะครับแล้วก็กำหนดคลอดเนี่ยเมื่อไหร่อยากได้เพศไหนรวมไปถึงการตั้งชื่อเตรียมตั้งชื่อไว้หรือยังนะครับแล้วก็สุขภาพคุณแม่ณตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะฮะแล้วก็ที่มันคือหลายๆคนถามบอกว่าเออณตอนนี้ถ้าเรานับเดือนกันแล้วเนี่ยรู้รู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าเขาเนี่ยท้องก่อนแต่ง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
และเหมือนว่าช่วงแรกๆเนี่ยหลายๆคนว่าเขาเนี่ยปกปิดคือเหมือนว่าไม่ค่อยอยากให้ใครรู้เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ
ค่ะ
น้องในท้องตอนนี้แปดเดือนแล้วครับ จริงๆที่วางเอาไว้เป็นสามเมษายนครับ ไปซาวมาเป็นเพศหญิงครับ เป็นเป็นเป็นน้องสาว จริงๆอยากได้ลูกชายมากเลยครับ แล้วก็ยังมีความหวังว่าจะได้ลูกชายอยู่ คุณหมอเอ่อซาวออกมาแล้วคุณหมอบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์เป็นลูกสาว แต่เราก็ยังมีหนึ่งเปอร์เซ็นต์